สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ เปิดดวงสีวันเกิด คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงแข็งที่สุด เทพเทวดาคุ้มครอง ลางสังหรณ์แม่น ท่านผู้ฟังคะ ใครที่เกิดสีวันเกิดนี้ แล้วมีกากบาทกลางฝ่ามือ มาติดตามรับฟังค่ะ คุณคือคนที่เทวดาคุ้มครอง ลางสังหรณ์แม่น วันแรกได้แก่คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันนี้เป็นคนดวงแข็ง เพราะปกติเป็นคนรักยศรักเกียรติ ชอบใฝ่ฝันถึงเรื่องยศ อำนาจ ความเป็นใหญ่ ชอบเป็นหัวหน้า ชอบเป็นผู้นำ หยิ่งในเกียรติ หยิ่งในศักดิ์ศรีของตนเอง ชอบคบหาบัณฑิต ติดใจมุมานะในกิจการการงาน ด้วยแรงผลักดันของอารมณ์เป็นคนที่มีความพิถีพิถันในความเป็นอยู่ของตน รักสวยรักงาม เป็นคนใจร้อนเหมือนลมพายุ เปลี่ยนแปลงง่ายเหมือนคลื่นทะเล มีความเฉียบขาด ปากว่ามือถึง แต่ลังเลไม่มีความแน่นอน ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวในบางครั้ง และไม่ค่อยได้ผลค่ะ มีปฏิภาณเฉียบแหลม ชอบความคิดอิสระในการงานและจิตใจ ชอบศิลปะในการเขียน ชอบขับร้อง แต่เอาดีเด่นนักไม่ได้ค่ะ มีความอาภัพในเรื่องของวงญาติ ชอบน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาที่ตนเผชิญอยู่ เป็นกำพร้า เช่น เป็นเด็กกำพร้า หรือขาดคนอุปถัมภ์ ไม่มีผู้คนมาช่วยเหลือ ต้องโลดแล่นตามลำพังหรือคบคนอื่นมักโดนเขาหักหลัง การปฏิบัติงานมีความเข้มแข็งซื่อสัตย์ จะประพฤตินอกทาง เพราะแรงผลักดันจากผู้อื่น เป็นคนที่หูเบาเชื่อคนง่าย ชอบคำยกยอปอปั้น ต้องระมัดระวังอาการเจ็บป่วยเกี่ยวกับโรคเส้นประสาททางหูตา โรคหัวใจ โรคผิวหนัง ฟันจะทรุดโทรม มักมีปัญหาปวดฟันบ่อยค่ะ ในผู้หญิงนั้นมักเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย เจ็บออดๆแอดแอด มีปัญหาเกี่ยวกับการไข้อยู่เป็นประจำ ศัตรูเป็นคนรูปร่างที่สูงโปรก ใบหน้ากระดูก เป็นคนมากด้วยจริต ความรักมักเป็นคนที่อารมณ์ร้อน มีความปรารถนาแรงกล้า มักเปลี่ยนความรักได้ง่าย คือเป็นคนที่รักๆอยู่บทจะเกลียดก็เกลียดเลย เป็นคนเกลียดใครเกลียดจริง รักใครรักจริง ดังนั้น รักแรกๆจะค่อนข้างรุนแรง รักแบบสวีทหวานรุนแรง แต่พอผ่านไประยะหนึ่งก็เฉยชา รูปร่างลักษณะของคู่จะเป็นคนผิวค่อนข้างไปทางขาว ลักษณะท้วม ไม่อ้วนจนน่าเกลียด ผิวพรรณเหมือนตนเอง หรือจะแตกต่างบ้างเล็กน้อยค่ะ สอง คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารเป็นคนดวงแข็ง มีเทวดาคุ้มครองลางสังหรณ์แม่น เป็นบุคคลที่เสียสละความสุขของตนเองเพื่อคนอื่น ชอบอาสา ทำกิจการใดมักทุ่มเทในการกระทำ มากกว่าการทำในกรอบในระเบียบแบบแผน ห่วงธุรกิจของคนอื่นมากกว่าของตน คล้ายๆเป็นคนชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน มีความมุทะลุไม่กลัวตาย โมโหง่าย ฉุนเฉียว หากอยู่ในวังวนของอบายมุข หรือพนันจะวิบัติได้ง่ายค่ะ เพราะดวงชะตาถ้าเล่นการพนันเสียหมด ชอบแสดงความเป็นใหญ่ให้กับผู้คนได้เกรงขาม บางครั้งอาจจะดูภายนอกเหมือนคนหยิ่งพยอง หากได้รับคำยินยอมอาจหลงลืมตัวได้เลยค่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ เพราะคนที่คิดร้ายนั้น มักป้อยอคนที่เกิดวันอังคาร ทำให้หลงไหล ยอมทำโน่นทำนี่ได้โดยไม่คิด คนวันอังคารจัดเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาด เพียบพร้อมด้วยไหวพริบ แต่ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกอะไรได้นาน ทั้งความไม่พอใจ มักแสดงออกทางสีหน้าได้ตลอดเวลา เป็นคนใจคออาจหาญชาญชัยเกินตัว จึงประสบความผิดหวังเสมอ ด้านสังคม เป็นคนที่น่าสรรเสริญ ชอบห่วงใยในธุรกิจของคนอื่น ถือความช่วยเหลือผู้อื่นเป็นความสุขของตนเอง อารมณ์มักแสดงออกทางสายตา หากน้อยใจมักมีน้ำตาคลอ ยามโกรธมักถูกโมโหจริตเข้าครอบงำได้อย่างง่ายดาย ยามดีใจแสดงแววตาอย่างร่าเริง เป็นคนไม่ค่อยจำค่ะ มีคนพูดยกยอปอปั้นนิดหนึ่งก็ลืมแล้ว เป็นคนซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณค่ะ ชอบผจญภัยมากกว่าใช้ชีวิตแบบสงบ ชอบการเสี่ยงโชคแบบหวังน้ำบ่อหน้า มีโครงการยิ่งใหญ่และจะสำเร็จ แต่จะสำเร็จก็ต้องลำบาก ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมากมาย ในเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น มักมีปัญหาเกี่ยวกับโรคตา โรคประสาทส่วนเท้า หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกอ่อน ระมัดระวังการถูกของมีคมค่ะ ถูกของร้อน เจ็บป่วยเพราะความประมาท ถ้าเป็นผู้หญิงมักมีปัญหาเกี่ยวกับการคลอดบุตร ประจำเดือน โรคจุกแน่นตามชายโครง สาม คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ คนเกิดวันนี้เป็นคนโมโหง่าย ยามโกรธมักระบายออกด้วยวาจา มีนิสัยมุมานะ กัดฟัน ทิฐิ ยามโกรธก็ผูกพยาบาท พอหายโกรธก็มีความสงสารเวทนา รู้สึกตัวเสียใจในสิ่งที่แสดงออกไป และพยายามจะไม่ให้เกิดอีก และพยายามจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก ชอบกระทำตามความคิดของตนเองเป็นใหญ่ มีใจบุญค่ะ รักมิตรและบริวารดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือผู้ที่มาปรับทุกข์ ในบางขณะรู้ตัวว่าไม่สามารถช่วยเหลือได้ แต่ก็พยายามขวนขวายที่จะช่วยเหลือเขา เป็นคนอาภัพ แม้จะสร้างความดีกับผู้อื่นสักเพียงใดก็ตามค่ะ ก็ไม่ได้รับความดีความชอบแต่อย่างใด บางคนนึกน้อยใจตนเอง ที่เรียกว่าดีกว่าคนอื่น แต่พอถึงเวลาคนอื่นกลับมองไม่เห็นคุณค่า คนอุปถัมภ์มักดีแต่ปาก ยากที่จะเชื่อได้ค่ะ เป็นคนรักสวยรักงาม ใฝ่ฝันในศิลปะวิทยาที่แปลก มีระเบียบแบบแผน ชอบการดีสี เป็นคนมีปัญญา เข้มแข็งในหลักการ ดื้อดึงตามอุดมคติ ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ค่ะ และสี่ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันนี้มีนิสัยชอบความเป็นใหญ่เหนือผู้อื่นค่ะ หากได้รับยศหรือมีการยกย่อง ก็ยิ่งแสดงอาการเห่อ เปล่งรัศมีขึ้นมาทันที มักเป็นคนชอบหวาดระแวง ค่อนข้างคิดมาก ภัยมามักจะสะดุ้ง เป็นคนระแวดระวังเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ อยู่บ่อยครั้ง คล้ายเป็นคนค่อนข้างที่จะวิตกกังวล เป็นคนที่มีฝีปากโผงผาง บางครั้งบ้าบิ่นแบบขวานผ่าซาก มีเหลี่ยมทันคน หากขาดการศึกษาและขาดธรรมะยึดเหนี่ยว จะเป็นคนสามหาว โกหกพกลม แก้ตัวอย่างสำคัญ เป็นคนไม่ยอมเอาเปรียบใคร และไม่ยอมเสียเปรียบใคร ส่วนมากเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยงเมื่อถูกเยินยอ มีอุบาย กลมารยา ชอบแสดงอาการโอ้อวด ทำอะไรไม่ยั่งยืนค่ะ และเป็นคนใจสปอร์ตกับเพื่อนฝูงลูกน้อง เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอม ใครมาคุยคม ต้องหาทางชนะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับคนมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ สำหรับสี่วันเกิดนี้จะต้องทำอย่างไร มาติดตามรับฟังค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ทำสิ่งนี้จะถูกหวยรวยโชค เพราะคุณมีเทวดาคอยช่วยเหลือ มาติดตามรับฟังค่ะ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บอกบุญและกรรมที่ทำกันในอดีตชาติ ท่านผู้ฟังคะ อยากรู้หรือไม่ ทำไมบางคนเกิดมาชีวิตดีมีทุกอย่าง แต่ทำไมบางคนเกิดมาแล้ว ทำไมมันช่างน่าเวทนา เชื่อหรือไม่คะ มันเกิดจากบุญกรรมที่เคยทำมาตั้งแต่ครั้งในอดีตชาติ วันนี้ NokBan Channel จะมาขอแนะนำการดูเส้นลายมือกับเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บอกบุญและกรรมที่ทำในชาติปางก่อน หากอยากรู้ให้ยกมือขึ้นมาดูค่ะ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือว่าข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดีค่ะ มักขึ้นอยู่ในลายมือของผู้ที่มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆเรื่องและทุกๆคน ส่วนใหญ่แล้วเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้จะขึ้นในมือของผู้ที่เป็นเจ้าอาวาส เป็นเกจิอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าเป็นผู้ชำนาญการในด้านใดด้านหนึ่งค่ะ เป็นผู้ที่มีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนเป็นของตัวเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว จะยิ่งชอบค้นหาแสวงหา กากบาทนั้นยิ่งกว้างใหญ่ยิ่งดีต่อชีวิตค่ะ นั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีบุญ และเช่นเดียวกัน ถ้าผู้ใดมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไปกลั่นแกล้งใคร หรือไปทำผิดพลาดประการใด ก็จะโดนทำโทษเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นเส้นเหลือเชื่ออีกเส้นหนึ่งค่ะ ทางพระเขาจะเรียกว่าเป็นเส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วค่ะ บางที่ยังหมายถึงคนที่ระลึกชาติได้ด้วยความรู้สึก และยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่น บางคนก็ไปบวชเป็นพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ บางคนเป็นหมอ รวมถึงหมอดูด้วยค่ะ และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่มีซิกเซนส์ มีรางสังหรณ์ที่แม่นยำอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกนั่นเองค่ะ บางคนที่เชื่อในเรื่องของคนมีองค์ทรงเจ้า หรือคนทรงเจ้าที่มีองค์ในอยู่ในตนเอง ตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถืออยู่ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักแคล้วคลาดอยู่ตลอดค่ะ ไม่มีศัตรูมาแผ้วพาน เพราะศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง หรือว่าศัตรูจะกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอดค่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีพระเกศคุ้มครอง ถือว่าเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงค่ะ เทวดาคอยช่วยเหลืออยู่ ขอยกตัวอย่างเช่น ในลายมือของคุณวูดดี้ค่ะ เป็นกากบาทกลางฝ่ามือที่ใหญ่มาก จึงไม่แปลกที่คุณวูดดี้จะเป็นหนึ่งในร้อย ผู้ทรงอิทธิพลต่อสื่อในภาคเอเชีย หากได้ปั้น หากได้ปั้นใคร หรือช่วยเหลือใคร คนนั้นย่อมไม่ธรรมดาค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณเป็นคนที่มีบุญอยู่แล้ว ขอแนะนำให้คุณเบิกบุญเก่ามาใช้ วิธีเบิกบุญเอามาใช้ยามชีวิตลำบาก เพื่อชีวิตจะไม่อับจนค่ะ คาถาเบิกบุญนี้สามารถสวดได้ทันที โดยไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมาย เรียกว่าคาถาเบิกบุญฉบับย่อค่ะ พระอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า คือของศักดิ์สิทธิ์ บุญเมื่อทำแล้วจะสะสมอยู่กับตัวเราไม่หายไปไหนค่ะ แต่การที่บุญจะส่งผลกับเราเมื่อไหร่ ไม่มีใครตอบได้ บางครั้งก็ส่งผลทันทีค่ะ แต่บางครั้งบางคราก็ส่งผลในชาติหน้า อยู่ที่กรรมของเราว่าจะบดบังบุญนั้นไว้นานแค่ไหน เป็นคำตอบว่าทำไมหลายคนสร้างบุญไปแล้ว ทำไมชีวิตยังลำบาก ไม่เจริญรุ่งเรืองสักที การเบิกบุญจึงเป็นความเชื่อว่าสามารถขอบุญที่ทำไปแล้วจากเจ้ากรรมนายเวร และเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตา ให้บุญนั้นสนองต่อเราณเวลานั้นค่ะ วิธีการกล่าวคาถาเบิกบุญฉบับย่อ ขอเพียงสถานที่อันเหมาะสมต่อหน้าพระพุทธ เช่นในโบสถ์ พระพุทธรูปในวัด หรือโต๊ะหมู่บูชาภายในบ้านก็ได้ค่ะ ให้นำดอกไม้ที่ใช้ถวายพระตามปกติ จุดธูปสามดอกกล่าวนโมสามจบ แล้วว่าคาถาเบิกบุญดังนี้ค่ะ วิสันติตถาคโต วิสันติอวะ ธารณะ วิสันติภิกขุ อาคะจัจฉามิ โหมิ กัตตวา อภิสัมปายโย อาเนหิปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะปายะจะนิรันตระ วิสันติตถาคโต วิสันติอวะ ธารณะ วิสันติภิกขุ อาคะจัจฉามิ โหมิ กัตตวา อภิสัมปายโย อาเนหิปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะปายะจะนิรันตระ วิสันติตถาคโต วิสันติอวะ ธารณะ วิสันติภิกขุ อาคะจัจฉามิ โหมิ กัตตวา อภิสัมปายโย อาเนหิปริตระ อัมหะปัสสวติ อธิปัจจะปายะจะนิรันตระ แล้วกล่าวคำเบิกบุญ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในชาตินี้ จงกลับมา ให้ระบุสิ่งที่เราต้องการค่ะ เช่น ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองเลี้ยงดูครอบครัว ให้ข้าพเจ้าพบกับความสุขความเจริญด้วยเทอญ ท่านผู้ฟังคะ สิ่งที่ขอนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะสม ไม่เบียดเบียนใคร และไม่ขอมากเกินบุญของตัวเองค่ะ หลังจากนั้นให้กราบพระสามครั้ง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ